สวัสดีครับ สวนมังคุดป้าอรพรรณวันนี้วันที่ 30 ธันวาคม 2566 นะครับ จากการที่เราให้น้ำวันที่ 28 และ 29 2 วันติดต่อนะครับ เนื่องจากว่าแม่เป็นห่วงในเรื่องของเงาะแล้วก็ทุเรียนเล็กนะครับ แล้วก็ทุเรียนที่มันเริ่มมีดอกครับ แล้วก็ใบไม้ใบแห้งของต้นเงาะนะครับ ใบที่มันเหมือนอาการใบไหม้นะครับ ทางนี้นะครับ ถ้าสังเกตดูที่ปลายใบนะครับ น่าจะขาดน้ำนะครับผม น้ำน้อยไปนะครับ ก็แม่ก็เลยให้น้ำก็เดี๋ยวรอดูการเปลี่ยนแปลงนะครับผม แล้วก็อากาศมันค่อนข้างร้อนในช่วงกลางวันนะครับ ทีนี้หลักๆเราก็จะมาดูในส่วนของ ต้นนี้นะครับที่อยู่ทางด้านหน้าหลังตัวบ้านนะครับ ที่มีทั้งแตกตาแตกกิ่งแตกใบอ่อนแล้วก็แตกดอกนะครับเริ่มดูนะครับ จะเห็นว่ามี การพัฒนาเป็นตุ่มลูกชัดเจนนะครับผม แล้วก็ยังเยอะอยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ก็ ดูนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ต้นข้างๆ ต้นนี้ยังไม่มีเลยนะครับ ยังไม่เห็นเลย เพราะว่าตัวใบน่าจะถูก หนอนทำลายเยอะนะครับ แล้วก็มีแมลงนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องค่อยๆปรับไปนะครับผม เพราะว่าปีนี้ไม่น่าทันนะครับ ครับ ก็ฝาก ด้วยแล้วกันนะครับสวนมังคุดป้าอรพรรณนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ